ซีรีส์คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ยังคงอยู่กับ topic ของเงินฝากธกส Step Up นะครับ แต่วันนี้จะเป็นหัวข้อฝากเงิน สามหมื่น บาท Step Up สิบเอ็ด เดือน ดอกเบี้ยสูงถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้รับดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทราบกันก่อนว่าวิธีการคำนวณนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากคำนวณอย่างไรนะครับ เราดูผ่านตัวอย่างได้นะ วิธีการคำนวณนะครับ ใช้นะเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ยนะครับ และก็คูณวงเล็บเปิดจำนวนวันที่ฝากหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน วงเล็บปิดนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องคูณจำนวนวันที่ฝากด้วยนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราฝากไม่เต็มปีหรอกนะครับ เราฝาก หก เดือน เราฝาก เก้า เดือนบ้างนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่า เก้า เดือนมันมีจำนวนกี่วันนะครับ เราจะได้ใส่ไปจะได้คิดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่ถูกต้องนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ สองแสน บาทคูณอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณวงเล็บ สามร้อยหกสิบห้า หาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ เท่ากับ สองร้อย บาทนะครับ ได้รับดอกเบี้ย สองร้อย บาทนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกกันว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดเป็นรายวันนะครับ เพราะนั้นเราต้องรู้กันก่อนว่าในแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับ เดือนอื่นๆนะครับ ทุกๆเดือนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่ง สี่ ปีจะมี ยี่สิบเก้า วันนั่นเองนะครับ ทำให้บางปีมี สามร้อยหกสิบหก วัน ไม่ใช่ สามร้อยหกสิบห้า วันเสมอไปนะครับ เพราะนั้นต้องดูให้ดี มันจะเป็นเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละนะครับ เดือนอื่นๆเนี่ยเท่ากันหมดแหละนะครับ ดูให้ดีนะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเลขนะครับของจำนวนวันเนี่ยไปใช้ในการคิดคำนวณอัตราดอกเบี้ยด้วยอ่ะทวนกันเล็กน้อยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบขั้นบันได step up นะ ช่วงที่หนึ่งนะครับ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก ถึง สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหก ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อปีนะครับ ช่วงที่สอง สิบหก ธันวาคม หกหก ถึง สิบห้า พฤษภาคม หกเจ็ด ร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อปี ช่วงที่สาม สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด ถึง สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนะครับ เดี๋ยวไปคำนวณกันเลยดีกว่าครับ อ่ะนะครับ มาดอกเงินต้น สามหมื่น บาทนะครับ เรามาดูกัน วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหก ถึง สิบห้า ธันวาคม หกหก ช่วงที่หนึ่งนะครับ ดอกเบี้ยมันจะ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันที่ฝาก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง วันนะครับ ดอกเบี้ยที่ได้รับคือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทสี่สิบสอง สตางค์ วันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก ถึง สิบห้า พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ช่วงที่สอง เงินต้น สามหมื่น บาทนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันที่ฝาก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทสิบเก้า สตางค์นะครับ ช่วงที่สาม วันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด ถึง สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ ดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดเลยจำนวนวันที่ฝากนะครับช่วงเวลาของดอกเบี้ยคือสามสิบสองวันดอกเบี้ยที่ได้รับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบหกสตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยนะครับด้วยเงินต้น สามหมื่น บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทแปดสิบแปดสตางค์นะครับสิบเอ็ดเดือน เงินต้น สามหมื่น บาทบวกดอกเบี้ย สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทแปดสิบแปดสตางค์รวมเป็น สามหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทแปดสิบแปดสตางค์นั่นเองนะครับ เรามาดู เก้าหมื่น กันบ้างนะครับถ้าเกิดฝากเป็นเงินต้น เก้าหมื่น บาทนะครับช่วงที่หนึ่ง ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนวันที่ฝากหนึ่งร้อยห้าสิบสองวันดอกเบี้ยที่ได้รับ สี่ร้อยสิบสองบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ ช่วงที่สองนะครับเงินต้นเท่าเดิม เก้าหมื่น บาทดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันที่ฝากหนึ่งร้อยห้าสิบสามวันดอกเบี้ยที่ได้รับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบแปดสตางค์ ช่วงที่สามนะครับดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันที่ฝากสามสิบสองวัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหกสิบสามสตางค์นั่นเองนะครับ เงินต้น เก้าหมื่น บาทนะครับดอกเบี้ย หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหกสิบสามสตางค์นะครับรวม เป็น เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหกสิบสามสตางค์นั่นเอง เรามาดูเงินต้น หนึ่งแสนสามหมื่น บาทกันบ้างว่าจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ช่วงที่หนึ่งนะครับเงินต้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันที่ฝากหนึ่งร้อยห้าสิบสองวันดอกเบี้ยที่ได้รับ ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ ช่วงที่สองเงินต้น หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ฝากหนึ่งร้อยห้าสิบสามวันดอกเบี้ยที่ได้รับ หกร้อยแปดสิบเอ็ดบาทสิบหกสตางค์ ช่วงที่สามนะครับดอกเบี้ยที่ได้รับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนสามสิบสองวันดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ แปด ร้อยห้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยตลอดนะครับสิบเอ็ดเดือน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์นะครับเงินต้น หนึ่งแสนสามหมื่น บาทบวกอัตราดอกเบี้ย สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์รวมเป็นนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์นั่นเองนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับนะครับเงินฝากดอกเบี้ยหรือจะให้คำนวณแบบไหนก็สามารถที่จะแจ้งกันเข้ามาได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับ จำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามัน มันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับ ทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันแปลกปลอม แอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะ ถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ